เช้านี้ครับถนนกาญจนาภิเษกครับผม กำลังจะไปศาลายา ไปรับหลาน <laughs> หลานน้อย หลานน้อยเชียงราย จะไปเรียนที่แคนาดาก็เลย ไปพักอยู่กับเพื่อนที่ ม.มหิดล หอพักนะครับ นี่ก็ออกมา ประมาณ7 โมงครับออกมา7 โมงได้คนจาก หน้าหมู่บ้านพอดีนะมาโรงพยาบาลมานั่งเก้าพอดีนะ ระหว่างทาง <laughs> เสร็จไปแล้วหนึ่งงานนี่ ก็ไปหาหลานพอดีครับระหว่างทางไปหาหลานพอดี นี่ก็ มุ่งหน้าศาลายาแล้ว ตอนเช้าปกติก็รถติดอยู่แล้วครับตรงนี้ วงแหวนติดหน่อยนึง แต่คิดว่าถ้าเราแยกออกไปทางนครปฐมอาจจะแบบเบาบางลงหน่อยก็ได้ ตอนนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับ กำลังจะถึงแยก พัดมอโลตัสพัดมอนครอินทร์ กาญจนาภิเษกนครอินทร์ ผมอยู่ทางขนาน เดี๋ยวลอง มุ่งหน้าศาลายาครับวันนี้เช้าๆชิวๆก่อน ส่งหลานให้เรียบร้อยก่อนครับค่อยลุยงานกัน นั่งพักชิวๆสักหน่อยครับรอหลาน ลงมาเก็บของอยู่ บรรยากาศดีครับ หน้าหอพักหญิง หอพักนักศึกษาหญิงอาคารดี ไอ้มหิดลศาลายาครับ หอพักเป็นใหญ่ๆกว้างขวาง สถานที่สะอาดครับนายอยู่ บางแนวมันจักสั่น น่าจะ10ก็ชั้นพุ่นละ1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ชั้นพุ่นละครับ บรรยากาศดีลมพัดเย็นสบาย มีแม่บ้านมีรปภ.อย่าง ดีครับลมพัดเย็นสบาย มีม้านั่งด้วย นี่เป็นสนามบริเวณเป็นลานอเนกประสงค์ ครับหน้าอาคารหอพัก บรรยากาศดีครับ